ขนมถังแตกขนมที่ขายดีเฉพาะในกลุ่มคนขี้แพ้เจ้าขนมแป้งหนาๆไส้เยอะๆเป็นขนมที่ชาวจีนแผ่นดินใหญ่นำเข้ามาพร้อมการอพยพเหมือนกับขนมหลายๆอย่างที่ผมเคยเล่าไปในหลายๆคลิปเพื่อนๆกลับไปย้อนฟังได้นะเดิมทีเนี่ยเจ้าขนมก็ยังไม่มีชื่อเรียกเป็นทางการคนขายก็เรียกแต่ขนมขนมแล้วก็ขนมและเมื่อเกิดการกระจายตัวของพ่อค้าแม่ค้าไปยังสถานที่ต่างๆและแล้วกลับพบว่าขนมชนิดเนี้ยขายดีที่สุดสามสถานที่นั่นก็คือสนามมวยสนามม้าและสนามชนไก่แล้วมันหมายความว่ายังไง
สนุกนะไม่ค่อยอยากแทงหรอก
ก็เจ้าขนมชนิดเนี้ยแป้งหนาฟูไส้เยอะราคาถูกที่สำคัญหนึ่งชิ้นสามารถกินได้ทั้งสองคนแถมอิ่มอีกต่างหากนั่นเลยครับท่านผู้ดูผมกำลังจะบอกว่าคนที่ซื้อคือคนที่แพ้พนันไม่เหลือเงินมากพอที่จะกินอาหารเหลาหรือเมนูแพงๆบัดนั้นเป็นต้นมาเจ้าแป้งก็ได้รับชื่ออย่างเป็นทางการนั่นก็คือขนมถังแตกไม่แตกได้ไงอะพกแบงค์พันเข้าไปได้เหรียญบาทกลับออกมาเมื่อวันเวลาผ่านไปก็ยังมีคนกล่าวขานว่าเจ้าขนมเนี่ยก็ยังเป็นขนมถังแตกอยู่ดีเพราะรูปร่างหน้าตาไปละไม้คล้ายกับกระเป๋าเงินซึ่งกระเป๋าเงินเปิดมาแล้วต้องเจอเงินใช่ป่ะแต่ขนมถังแตกเปิดมาเจอแต่ไส้มะพร้าวซึ่งในปัจจุบันมีการพัฒนาไส้ต่างๆมากมายมีหนำซ้ำยังเปลี่ยนชื่อเป็นขนมถังทองชื่อมงคลสุดๆเพราะทุกอย่างมีเรื่องราวกดติดตามไว้เพื่อไม่พลาดเมนูถัดไป